ผู้สูงวัยรู้เท่าทันสื่อ ตอนรู้กฎหมาย รู้ทันสื่อ
อืม มีแต่กับข้าวอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย เจ้าหลีต้องชอบแน่เลย ดูทีวีดีกว่า
กับข่าวถัดไปต้องบอกว่าใจหายและน่าสลดมากๆนะครับ เด็กพกอาวุธปืนติดตัวฮะทำปืนลั่นครับ ริมถนนกลางกรุงเลยนะครับ พลาดโดนคนเสียชีวิตด้วย ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสลดมากๆครับ
ตายแล้วเนี่ย เอาแล้วนั่นคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเนี่ยซวยไปด้วยนะนั่นน่ะ
เดี๋ยวยังไงเรามีภาพสดจากสถานที่จริงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
เตือน ผิดเนื้อหารายการที่ห้ามออกอากาศตามพรบวิทยุโทรทัศน์ เนื้อหารายการที่มีผลกระทบต่อการทำให้เกิดความเสื่อมทรามทางจิตใจ หรือสุขภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง เป็นลักษณะการนำเสนอข่าวความรุนแรง เห็นภาพศพ มีคราบเลือด เกิดความหดหู่กระทบต่อจิตใจ
ปิดดีกว่า น่ากลัว เศร้า โอ้ย ดูแล้วกินข้าวไม่ลงอ่ะ เฮ้ย เจ้าหลิดอยู่ที่นั่นนี่ เฮ้ย โทรหาดีกว่า เฮ้ย ทำไมไม่รับสายอ่ะ อีกดิ เฮ้ย เจ้าลิศรับสายสิ ยายเป็นห่วงนะเนี่ย โอ้ย ใครไลน์มา อุ้ย เจ้าลิศนี่กำลังนั่งวินมอเตอร์ไซค์ยายไม่ต้องเป็นห่วง โอ้ย โอ้ยใจใจความหมดเลยเจ้าลิศโอ้ยทำไมโทรไปก็ไม่รับสาย โอ้ย ปลอดภัยก็ดีแล้ว แบบเนี้ยค่อยกินข้าวอร่อยหน่อย ใครส่งอะไรมาอีกเนี่ย หุย นี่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  เจ้าเด็กเห็นหน้าชัดด้วยอะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบนี้นะต้องแชร์ต่อใน เฟซบุ๊ก อืม
เตือน ผิดพรบคอมพิวเตอร์ พรบคอมพิวเตอร์ กดแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน โดยไม่ปิดบังใบหน้ามีความผิด เพราะฉะนั้นจะกดส่งกดแชร์อะไร โดยไม่ไตร่ตรองไว้ก่อน อาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ แถมถ้าหากเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเด็ก ผิดพรบคุ้มครองเด็กอีกกระทง เพราะฉะนั้นจะแชร์อะไร ก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะยาย
เฮ้ยเจ้าฤทธิ์โอ้ยมาไม่ให้ส้มให้เสียงใจจะวาย
รีบกลับมากลัวยายเป็นห่วง
เนี่ยดูซิคอมทำคนเข้าคนแก่เป็นห่วงจะแย่แล้ว
มาแต่ทำอะไรอยู่อะ
อะไร
อ่าแชร์ไปแล้วหรือยังแชร์ไปแล้วหรือยัง
ไม่มี ไม่ไม่ไม่
บอกเลยนะถ้าแชร์ไปเห็นหน้าชัดขนาดเนี้ยผิดกฎหมายยายไปนอนคุกได้เลยนะ
เฮ้ย แช่งยายได้ไงเนี่ย
ไม่ได้แช่งกลัวไม่มีคนทำกับข้าวให้ลิกิน <laughs> วันนี้ทำอะไรอ่ะยาย
หิวแล้วสิหิวสิ
หิว
นี่นี่นี่คะน้าหมูกรอบต้มจืดไข่เจียว
หนึ่งสองสามมีสามอย่าง
สามอย่าง